ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะครับ ผมได้โปรยไปแล้วว่าช่วงนี้สำคัญมาก ใครอยากเป็นนักกีฬา ใครอยากเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกจะต้องดู เพราะว่านักกีฬาที่เป็นสุดยอดของโลกตัวพ่อตัวแม่จะบอกครับว่าความแข็งแกร่งของจิตใจสำคัญที่สุด โดยเฉพาะการรับมือกับสื่อ การรับมือกับโลกโซเชียล เพราะว่า เมื่อคุณขึ้นไปยิ่งสูงมีคนยิ่งรักก็มีคนยิ่ง ไม่ชอบยิ่งหมั่นไส้ จนมีคนพูดถึงขนาดอันนี้นักกีฬาระดับโลกหลายคนใช้คำคำนี้เขาบอกว่า เขา เขาก็คือพวกคนดูแฟนๆสื่อโลกโซเชียลเขาจะชูคุณขึ้น เพื่อจะถีบคุณลงมา หมายความว่าอย่างไงครับหมายความว่าเวลาคุณยังไม่ดังพอคุณเริ่มประสบความสำเร็จทุกคนก็จะสรรเสริญจะชมจะบิ้วให้คุณขึ้นไปอยู่บนยอดเขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคุณอยู่บนยอดเขาแล้วคุณพลาดเขาก็พร้อมที่จะถล่มพร้อมที่จะแซวพร้อมที่จะเสี้ยมเพื่อจะถีบคุณลงมาหากคุณยังคงไม่เข้าใจในสัจธรรมข้อนี้คุณไม่สามารถเป็นคนระดับโลกได้แล้วล่าสุดมีนักชกคนหนึ่ง กำลังลิ้มรส กับไอ้สัจธรรมนี้ คิดว่าการแพ้ในสังเวียน บนเวที อาจจะไม่เจ็บใจเท่ากับการถูกล้อการถูกถีบ จากคำพูด ของสังคมครับ
รอนด้า ราวซี่ ตัวแม่วงการศิลปะต่อสู้แบบผสม หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็ม เอ็ม เอ วัย ยี่สิบเก้า ชาวอเมริกัน เจ้าของสถิติชนะคู่แข่งเร็วที่สุด ด้วยเวลาเพียง สิบสี่ วินาทีเท่านั้น และเคยเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์หญิงในศึก ยู เอฟ ซี แต่สองไฟต์หลังสุด รอนด้า ราวซี่ ต้องเจอกับความพ่ายแพ้ที่แสนเจ็บใจ ซึ่งในไฟต์ล่าสุดเป็นไฟต์ที่รอนด้า ราวซี่ หวังว่าเธอจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแม่ของ เอ็ม เอ็ม เอ อีกครั้ง หลังจากที่เธอพักการต่อสู้ไปถึง สิบสาม เดือน เธอกลับมาในตำแหน่งผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์กับอแมนดา นูเนส นักสู้ตัวแม่ชาวบราซิเลียน วัย ยี่สิบแปด ปี แต่ไฟต์นี้รอนด้าโดนนูเนสออกมาใส่จนหมดทางสู้ และโดนจับแพ้ไปในยกแรก หลังผ่านไปเพียงแค่ สี่สิบแปด วินาทีเท่านั้นเอง จากการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ทำให้หลาย ๆ คนมองว่านี่คือจุดตกต่ำที่สุดของรอนด้าหรือไม่ แต่ล่าสุดเลบรอนเจมส์ซูเปอร์สตาร์ตัวพ่อแห่งศึกบาสเกตบอล เอ็น บี เอ วัย สามสิบสอง ปี สังกัดแชมป์ เอ็น บี เอ ฤดูกาลล่าสุดคลีฟแลนด์คาวาเลียสได้ออกมาแสดงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจต่อรอนด้าว่า แวดวงกีฬาหรือทั่ว ๆ ไป พวกเขาจะสร้างคุณขึ้นมาให้โด่งดังสุดขีด เท่าที่จะทำได้ หรือไม่ก็เอาคุณไปวางอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขา เพื่อโค่นคุณลงมา และนั่นคือสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ ผมรู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร เพราะผมก็เคยเจอมาก่อน ใครๆ มักจะสร้างพล็อตในการถูกทำลายน่าสนใจกว่าเรื่องราวการก้าวสู่จุดสูงสุดของเธอ อย่างไรก็ตาม การพ่ายแพ้สองไฟต์หลังสุดยังไม่สามารถที่จะตัดสินอนาคตของรอนด้าได้ เพราะสถิติที่ชกมาทั้งหมด สิบสี่ ไฟต์ชนะ สิบสอง ไฟต์แพ้แค่ สอง ไฟต์เท่านั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าลืมว่านี่คือกีฬา มีแพ้ มีชนะ เป็นเรื่องปกติ